สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่อง GoodGameSlot อีกแล้ว นี้เจอกันที่เกมเดิมครับกับ Fortune Ox นะ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ สองพัน บาทนะครับ โอเค นี้จัดมาด้วยเริ่มต้นที่เบ็ดสี่บาทเลยนะครับ ตัดไปเหมือนเดิมครับกับ สามสิบ หมุนนะเบ็ดตัดนะ โอเคครับมา ขอเฮงๆในหน้าวันนี้นะ ยังไงอ่าฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ลุย ไอ้สอง มา ซองแดง เอ้ย ได้บายอยู่ โอเคครับ ส้มมาอยู่นะ เบ็ดตัดก็ทรงๆประมาณนี้แหละนะ ใจเย็นดิ อย่าเพิ่งโดดนะ มา สิบหมุนครับ อุ้ย วายมาว่ะ ได้กล่องทองอยู่นะ อุ้ย ยังไง อีกสิบหมุนครับ ไป ยาวๆนะ สองแดงได้อยู่ มา เจอกันเหมือนเดิมครับ เบ็ดสี่สิบนะ เหมือนเดิมครับ พัน ออโต้ที่พันสปินนะ ไป สองแดง ยังไง โอ้ย ประทัดได้อยู่ครับ สองแดงอยู่ สองแถว ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้โห อีกแล้วอ่ะ ยังไง เอา วายได้อยู่ เก็บวายไป มีไหม มีอีกไหม เอา วายมาอยู่ วายอีกตัว สักหน่อยเหอะ เอ้ย ส้มกับถุงทองว่ะ ยังไง โดดไหม เอา ได้อยู่ครับ บัวโดดนะ เบ็ดสี่สิบ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นนะ ขยับทุนกันซะหน่อยมา ขอคูณสิบครับ ตัวอะไรก็ได้ เอ้ย เอาดิ มา อุ้ย สวยอยู่ มา โตทองครับ เก้าตัวนะ รวมวาย ได้อยู่นะ ดอกนี้นะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ดอกนี้ อ่า สามพันหกครับ ได้อยู่ครับ พอได้ขยับอยู่นะ ผมว่า ไปต่อสัก เบ็ด แปดไหม สักแปดนะ ผมว่ากำลังสวย มา เหมือนเดิมนะ สามสิบหมุนครับ เอ้ย สองแดง สองแดงอีกดอก โอ้ย ดูดิ เบ็ดตัดก็มาจังนะ กล่องไอ้โต๊ะทองนะ ห้าตัวนะ ได้อยู่ครับ พอขยับทุนให้หน่อยนะ ทุนจะได้แบบว่าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ มาอีกสองร้อยสี่สิบ ไปต่อไปต่อ ยังไง อืม ใจเย็นๆนะ โอเคครับ ส้มสองแถวนะ ไปต่อไปต่อ ยังไง เฮ้ย เอาดี บัวโดดเป็ดแปดบาทว่ะ คูณสิบได้เรื่องอยู่นะ ขอเหอะ สักตัว เอ้า มาว่ะ ถุงทองว่ะ ยังไง เอ้า มาจริงด้วยครับ ได้อยู่ดอกนี้ พันหกนะ ร้อยหกสิบคูณสิบ โอเคครับ ได้อยู่ได้เรื่องอยู่ ประทัดก็มาอยู่นะ เอ้า ประทัดอีกแล้วว่ะ มา อีกสิบหมุนครับ โอ้โห ว่าวยับเลยนะ ไป ต่ออีกสิบนะ สวยครับ เงียบแบบสวยๆเลยนะ มา เบ็ดแปดสิบนะ เจอกัน พนม ยังไง อุ้ย ประทัดว่ะ เปิดหัวมาที่ประทัดเลยนะ ไวตัว อุ้ย ประทัดอีกแล้ว มาไปกันต่อครับ ยังไง ยังไงเบ็ดแปดสิบเฮ้ย เอาประทัดมาอีก แหม ประทัดรัวๆเลยนะ มาถุงทองได้อยู่ นะ ประทัดอีกแล้ว ยังไง เฮ้ย ทำไมมันเงียบเชียบแท้วะ เบ็ดแปดสิบเนี่ย ยังไง ยังไง เอาถุงทอง เฮ้ย โอ้โห ผมว่าต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ผมว่า มา ผมขอไปร้อยยี่เลยนะ สามสิบหมุนครับ ลองไปซะหน่อยนะ เบ็ดแปดสิบเงียบเกิน เมื่อกี้ปั่นไปห้าสิบหมุนแล้ว เอ้ย มาดิ ปรับปุ๊บมาปั๊บเลยนะ โต๊ะทองนะ หกตัวนะ ได้มาอีก สี่พันแปดร้อย ครับ ได้อยู่ พอได้ไปเบ็ดสิบสองบาทนะ จะได้ไปเจอกันที่เบ็ดร้อยยี่สิบนะ ตัดไปสามสิบหมุนเหมือนเดิมครับ ถือว่าเบ็ดยี่สิบ เอาร้อยยี่สิบมาแต่แบบว่าเอาเรื่องอยู่นะ อย่างนี้ต้องตามครับ ตาม เอ้ย ส้มว่ะ เอา ได้อยู่นะ ยังไง โอ้ย มาดิ โอ้โหสองแดงได้อยู่ ไปสิบหมุนครับ มาถุงทองได้อยู่นะ ประทัดก็มาอยู่ อืมถุงทองอีกแล้ววะ ยังไงเนี่ย อีกสิบหมุนครับ ประทัดอีกแล้ววะ โอ้โห ประทัดอีกแล้ว มาสงสัยต้องเจอกันซะหน่อยนะที่เบ็ดร้อยยี่สิบนะ เหมือนเดิมครับ พัน auto นะ วายมาหนึ่งตัว ประทัดอีกแล้ววะ เฮ้ย โตทองไปไหนหมด เฮ้ย วายอีกสอง ยังไง อย่าทำให้ผิดหวังนะ เบ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห ประทัดรัวๆเลยนะ วายอีกตัว โตทอง มาหน่อย เฮ้ย ลูกพ่อ ยัง ยังเงียบอยู่ ยัง โอ้โห เฮ้ย เอาดิ มา เอาดิ ว่าวให้วัวโดดว่ะ เฮ้ย โอ้โห ยังไง โอ้ย เสียววาบเลยนะเมื่อกี้นะ คูณสิบสักตัว มาดิ สองแดง อย่าทำให้ผิดหวัง มา เออ มา สองแดงเข้าว่ะ ได้คูณสิบอยู่ครับ มาอยู่นะ ดอกนี้นะ มาได้ขยับอยู่นะ มาหมื่นสองแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะ พอได้ไปต่ออยู่นะ ไปสักเท่าไหร่ดี เบ็ดยี่สิบเลยไหม ตัดที่ยี่สิบเลยไหม จะได้ไปสองร้อยกัน หรือสิบหกก่อน มา สิบหกก่อนก็ได้นะ สามสิบหมุนนะครับ เอ้ย ประทัดอีกแล้ว ยังไง ส้มอีกแล้ววะ ประทัดอีกดอก อุ้ย กล่องทองอีกนะ มา ประทัดก็มา ยังไง โดดไหมล่ะ เบ็ดสิบหกคูณสิบได้อยู่นะ ประทัดสองแถวว่ะ โอ้โห กล่องทองนะ โอโตทองนะ โอ้โห ซองแดงขาดช่องเดียวเองว่ะ ส้มได้อยู่ ยังไง อ่า สวยครับไปสิบหมุน เฮ้ย เอาดิ โอ้โห เบาๆกันไปนะ bet ตัดไม่ต้องรีบมานะ ไปอีกสิบหมุนครับ ยังไง ยังไง สวยแล้วนะที่ไม่โดดนะ เดี๋ยวใกล้จะแบบว่าขึ้นไป bet ร้อยหกสิบแล้วนะ มา ได้ละ bet ร้อยหกสิบเจอกัน เหมือนเดิมครับ auto ที่พัน spin นะ อุ้ย มาดี มาปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะ ส้มคูณสิบไปดอกนี้ที่แปดพันบาทเลยนะ แปดร้อยคูณสิบนะ เอาเรื่องครับ เอานี่ ได้ขยับจริงๆแล้วนะ ไป bet สองร้อยแล้วนะ มาสามสิบหมุนครับ เหมือนเดิมเลย อุ้ย ถุงทองว่ะ ไวหนึ่งตัว ยังไง เอาไวอีกตัว ส-ส้มได้เรื่องอยู่ เฮ้ย ใจเย็น ยังไง เอาไวอีกตัวว่ะ ไวอีกตัว ไป ตัดอีกสิบหมุนนะ อืม ประทัดก็มา ยังไง เอา ซองแดง สองแถวอ่ะ เสียดายนะ ควรแบบว่าจะเข้าคูณสิบแล้วนะ อืม สวยครับ เงียบแบบสวยๆนะ อุ้ย แม่งเอ้ย มาก่อนเข้าเบ็ดสองร้อยซะด้วยนะ เมื่อกี้แบบว่าเจ็ดตัวเลยนะ รวมวายด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไปกันเลยดีกว่า มา ยังไง โอ้โห ส้มหนึ่งแถว มาอยู่ ประทัดได้อยู่ ไปต่อ เออ อย่าให้มันว่าวมาก เข้าหน่อย ดอกเล็กดอกน้อยก็ เอาเอากันไปก่อน เออ สองแดง กล่องทองกับส้มว่ะ ยังไง มาไหม มีอีกไหม โดดเปล่าวัว โอ้โห วายสองตัวแล้วนะ ส้มมาอีก ยังไงเฮ้ย โอ้โห ดอกนี้แบบว่าวายสองแถวเลยนะ เอ้ย เบ็ดสองร้อยว่าวยับเลยเฮ้ย ยังไงครับ ยังไง โอ้โห ส้มสองแถวอะ วายอีกตัว มีไหม เอ้า มาดี ส้มมาคูณสิบนะ บ้า ส้มเข้าบ่อยจัดเลยนะ คูณสิบนะ ไม่ต้องโดดก็เข้ามาเองเลยนะ หลายเรื่องครับ มาอีกหมื่นนะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ผมกลับแบบว่าไปสัก สี่สิบหรือยี่สิบดี สี่สิบแล้วกันครับ สามสิบหมุนนะ ไป กล่องทองเปิดหัวมาสวยๆกับประทัดนะ สองแดง ยังไง วายอีกตัว วายอีกตัว เอ้ย วายอีกแล้ววะ ยังไง เอ้ย วายอีกตัว มาไหม เอาได้ส้มอยู่ อุ้ย เบ็ดสี่สิบถือว่าเปิดหัวมาสวยอยู่ โอ้โห แม่งโดดไวจัด เอาดิ คูณสิบมา สักตัวมา เฮ้ย สองแดงได้เรื่องอยู่นะ คูณสิบนะ อุ้ย ไม่มาวะ ไม่เป็นไรครับ ขอเหอะ เฮ้ย ได้แก่ตัววะ มาไหม มาไหม โอ้โห ไม่มาวะ สักตัวเหอะ โอ้โห ส้มว่ะ ยังไง ยังไง โอ้ย มา ส้มคูณสิบก็ได้มา มาขนาดนี้แล้ว เอ้ย ส้มคูณสิบจริงๆด้วยนะ ส้มเข้าบ่อยจัด คูณสิบ เอ้ย มาอีกสองพันว่ะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ อืม วายกับประทัด วายอีกสามตัวนะ ได้กล่องทองกับส้มอยู่ ยังไง เอา ตัวทองมาอยู่ เฮ้ย ใจเย็น เพิ่งโดดไปเอง มา สิบหมุนเหมือนเดิมครับ โอ้ย ได้ประทัดอยู่ ไป กล่องทองก็มาอยู่ ยังไง โอ้โห วายสองตัวว่ะ มา อีกสิบหมุนนะ ส้มอยู่ว่ะ ได้ส้มกับซองแดงอยู่ โอ้โห กล่องทองอีกแล้ว โต๊ะทองไปไหนหมดน้อ มาหน่อยดิเฮ้ย ไป เบ็ดสี่ร้อย เจอกัน ไม่มานักใช่ไหม ขอเหอะ วัว ขอโดดเหอะ เบ็ดนี้ แต่ผมว่ายังไงก็ไม่น่ามีพลาดนะ เบ็ดสี่ร้อยนะ ยังไง เอ้า มีวายอีกสองตัว โอ้โห ส้มได้อยู่ ทองแดงมาอยู่ครับ เอาดิ โดดไหมล่ะ โอ้โห หลอกล่อเก่ง สองแดง มาวายรัวๆเลยนะ ดูดิ มาอีกแล้ว โอ้โห ส้มสองแถวว่ะ ขาดแถวเดียวเองนะ ยังไง อือหือ เอาดิ อย่างละแถวไปดิเมื่อกี้ โอ้โห เค มาแล้วนะ ดอกนี้นะ เป็นสี่ร้อย ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับ มาอีกสองหมื่นนะ เอาดิ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง พอได้แต่ขยับอยู่นะ สักเท่าไหร่ดี แปดสิบไหม มา จะได้ไปแปดร้อยนะ สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับ โอ้ย ส้มสองแถว นี่ ประทัดก็มา นะ ประทัดมาอีกดอก นะ ประทัด เข้าบ่อยจ้าด นะ มาอีกแล้ว ยังไง เอา โตทองได้อยู่แถวหนึ่ง ประทัดรัวรัว ชีวิตนี้มีแต่ประทัดครับ ยังไง เอา สองแดงอีกแล้ว ไป อีกสิบหมุนครับ โอ้โห ส้มขาดช่องเดียวเองว่ะ แหม เสียดายนะ กล่องทองได้อยู่หนึ่งแถว อุ๊ย วายแบบว่า ถ้ามีวายมาแถวกลางนะ รู้เรื่องเลยนะ ส้มมาอยู่ ส้มอีกแล้ว มา สงสัยต้องเจอกันแล้วแหละ เบสแปดร้อยเนี่ย มา เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ ประทัดเปิดหัวมาอีกแล้ว ยังไง กระโดดไหม ไม่โดดว่ะ ยังไง เอา ส้มมาอยู่ ส้มอีกแถว วายอีกสองตัว ยังไง โอ้โห วายอีกสองว่ะ ได้ส้มอยู่นะ อุ้ย วายมาบ่อยอยู่นะ ต้องโดดแล้วป่ะ โอ้โห สองแดงสองแถว ดูดิ วายรัวๆนะ ต้องโดดแล้วไหม ไม่โดดก็โตทองเข้าหน่อยไป ยังไง โอ้โห นะ ส้มอีกสองแถวว่ะ ยังไง เฮ้ย โอเค มาแล้วว่ะ ได้เรื่องครับ เบสแปดร้อยนะ โต๊ะทองมาเมื่อกี้นะ ประมาณเจ็ดตัวได้ โอเค มาอีกสี่หมื่นแปด มา ผมขอจบด้วยกำไรเท่านี้แล้วกันนะ มาที่หกหมื่นเก้าพันแล้วนะ ทุนมาแค่สองพันนะ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อ่า สูตรสแกนสล็อตนะครับ กลุ่มน้ำเล่นก็ลิงก์ Telegram ใต้คลิปเลยครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ก็ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี หนึ่งร้อย เครดิตทุกวันนะครับ เพียงตอบคำถามง่ายๆนะครับ จากไลฟ์สดนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่รอคำถามก็คำถามผมปักหมุดไว้ให้ที่ช่องแชทไลฟ์สดแล้วนะครับ ก็มาส่งคำตอบได้ที่ลิงก์ Telegram ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ